พวกเราทุกคนย่อมต้องมีเรื่องราวใหม่ๆ ให้เข้ามาเรียนรู้อยู่เสมอ การเรียนไม่ได้มีแต่ในห้องเรียน โรงเรียน หรือมหาวิทยาลัยเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการเรียนรู้ทักษะอื่นๆในชีวิตด้วย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ดนตรี หรือธุรกิจ ในการเรียนรู้เรื่องใดก็ตาม มักมีภาคทฤษฎีที่มาเป็นตัวหนังสือ ให้เราเบื่อหน่าย ง่วงนอนกันอยู่ตลอด ต้องท่องหนังสือบ้าง เป็น part ที่ไม่ได้น่าสนใจตื่นเต้นเท่ากับ part ที่ได้ลงมือทำ แต่เราก็ไม่อาจละเลยขั้นตอนการเรียนรู้แบบคลาสสิกที่เรียนผ่านตำราไปได้ เราอาจจะมีปัญหาเบื่อจับหนังสือทีไรก็ง่วงตลอด อ่านไปไม่ถึงไหนสักที ดังนั้นวันนี้มายจะมาแนะนำ7นิสัยที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตนักเรียนของเราให้มีความ productive มากขึ้น และทำให้เรามีระเบียบ มาลองดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง อย่าเล่นมือถือก่อนอ่านหนังสือ หลังจากนั่งลงที่โต๊ะแล้ว ใครเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือมาเล่นก่อนอ่านหนังสือบ้างคะ กว่าจะเล่นเสร็จแล้วเริ่มโฟกัสได้ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้ว เพราะเรามาคิดว่าเดี๋ยวจะทำงานแล้วขอเล่นมือถือดูก่อนสักหน่อย แต่คำว่าสักหน่อยของเราบางครั้งมันนานมาก จนบางทีก็กินเวลาทำงานไปซะหมด แถมพอเล่นมือถือเสร็จกลับไม่มีสมาธิโฟกัสได้ดีเท่าที่ควร แต่เชื่อมายเถอะค่ะว่าถ้าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองไม่ให้หยิบมือถือมาเล่น แล้วลงมือทำงาน อ่านหนังสือก่อนจนครบเวลา เราก็สามารถเล่นได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดด้วยค่ะ แบ่งพื้นที่ทำงานและผ่อนคลาย ถ้าเราใช้โต๊ะทั้งสำหรับอ่านหนังสือ ดู YouTube ทำงาน และเล่นโทรศัพท์ไปด้วยในที่เดียวกัน ในช่วงทำงานเราอาจจะนึกถึงความสนุกที่เราเคยทำจนชิน เช่นมี iPad เปิดคลิปสนุกๆไปด้วยบนโต๊ะ อาจจะทำให้เราไม่สามารถโฟกัสและมีสมาธิได้มากเท่าที่ควร วิธีที่ดีที่สุดคืออาจจะต้องมี 2 โต๊ะที่แยกกันระหว่างเรียนกับเล่น แต่ถ้าเรามีโต๊ะเดียวก็ใช้วิธีจัดโต๊ะเก็บอุปกรณ์ที่ทำให้เราเสียสมาธิไปไว้ที่อื่นแทนฟังคำพูดตอกย้ำด้านบวก หรือ affirmation ทุกวัน ช่วงที่ไม้ตั้งเป้าหมายการเรียนแบบจริงจัง ไม้ฟัง affirmation ทุกวันเลยค่ะ เพราะไม้คิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังเอาไว้ เราต้องมีความเชื่อในตัวเองด้วย ซึ่งแน่นอนว่าไม้ก็เป็นคนหนึ่งที่มีเสียงในแง่ลบตลอดทำให้ต้องฟังคำที่ช่วยตอกย้ำสิ่งดีๆให้เรา หรือ affirmation ตอนเช้าทุกวันทำให้รู้สึกมีกำลังใจในแต่ละวันมากขึ้น ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นด้วย gratitude journal หรือบันทึกคำขอบคุณทุกเช้ากำหนดระยะเวลาที่ต้องการเรียนในแต่ละวัน เมื่อก่อนมาใช้เทคนิค Pomodoro เวลาทำงาน โดยจับเวลานับถอยหลัง 45 นาที แต่ไม่เคยลองจับเวลาเลยว่ารวมๆแล้วในแต่ละวันเราใช้เวลาเรียน หรือทำงานไปเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเวลาทั้งวัน ดังนั้นควรกำหนดเวลาไปเลยว่าวันนี้เราจะใช้เวลาทบทวนหนังสือกี่ชั่วโมง แล้วอาจจะคำนวณระยะเวลารวมทั้งหมดจาก session Pomodoro ที่เราทำหรือเปลี่ยนจากการจับเวลาถอยหลังมาเป็นการจับเวลาไปเรื่อยๆ กดเริ่มและหยุดเมื่อครบเวลาแบ่งงานโปรเจกต์ใหญ่ให้เล็กลง สถานการณ์ที่ไม้ต้องพยายามเอาชนะใจตัวเองเสมอ คือเวลาที่มีงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ งานที่ต้องเตรียมตัว ใช้เวลาทำเยอะ งาน present พอเรานึกถึงภาพงานรวมๆแล้วมันดูเยอะ ดูยาก จนทำให้เราขี้เกียจ ไม่อยากทำ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ จนเหลือเวลาให้เราทำอีกไม่กี่วัน ต้องมารีบเร่งตอนท้าย ทำให้เครียด และก็รีบจนทำงานได้ไม่ดี ดังนั้นเราควรแบ่งงานชิ้นใหญ่ๆ ให้เล็กลง ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน เช่นวันนี้รวบรวมเนื้อหาก่อน วันต่อไปอาจจะค่อยทำสรุปและออกแบบสไลด์ในภายหลัง อย่าพึ่งความจำตัวเองเยอะเกินไป เวลามีกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆ เราอาจจะชอบจำเอาเองว่ามีอะไรบ้างที่ต้องทำวันไหน เวลาไหน ซึ่งเราอาจจะลืมได้ง่ายๆ ถ้าหากว่าเรายุ่งมาก ดังนั้นอย่าเพิ่งความจำของตัวเองเสมอไป ให้พยายามตั้งแจ้งเตือน หรือ reminder เอาไว้ในโทรศัพท์ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยจำเรื่องพวกนี้ จะได้ใช้สมองกับเรื่องการเรียนอย่างเต็มที่ และสุดท้ายหยิบหนังสือมาทวนระหว่างที่มีเวลาว่าง รู้ไหมคะว่าเศษเวลาเล็กๆ ที่เรามีระหว่างวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนรอคิวขึ้นรถโดยสาร หรือรอคิวอะไรก็ตาม เราสามารถใช้เวลาเหล่านั้นในการทวนเนื้อหาได้ ค่อยอ่านทีละนิดทีละหน่อย จนสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากจะไม่เสียเวลาเล่นโซเชียลแล้ว ยังได้ประโยชน์เพิ่มระหว่างวันอีกด้วย ไม่ต้องรอให้มานั่งหน้าโต๊ะเท่านั้น ถึงจะเริ่มอ่านหนังสือได้ แต่เราสามารถเริ่มที่ไหน เวลาไหนก็ได้ที่เราว่าง และพร้อมเรียนรู้ ให้ปรับ mindset ของเรา มองว่าการเรียนเป็นเรื่องสนุก ถ้ายิ่งไปเกลียดการเรียน ก็ยิ่งทำให้เราเรียนได้ไม่ดี การเรียนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเรียนในห้องเรียน หรือการสอบอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการเรียนแบบ lifelong learning ที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เราสนใจ กิจกรรมการวาดภาพ การตลาดออนไลน์ ทักษะต่างๆ ก็สามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ช่วยในการเรียนรู้ได้นะคะ